สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานะคะ นับนะคะว่ากองที่อยู่ตรงนี้นะคะเป็น ตัวไหนนะคะ แยกโมเดลสัตว์เล็กนะคะออกจาก แยกโมเดลนะคะ คือสัตว์ป่ากับไดโนเสาร์นะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ นี่ค่ะมาดูกันค่ะอันนี้สัตว์ป่านะคะ เราก็จะกองไว้ที่หนึ่ง อันนี้สัตว์ป่า อันนี้ไดโนเสาร์ นี่ อันนี้ไดโนเสาร์เราก็จะแยกไว้ฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไวๆนะคะ เพราะเยอะมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสัตว์ป่านะคะ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ นี่เยอะแยะเลยค่ะ ไดโนเสาร์ตัวเล็กนะคะ นี่ ตัวที่ร้องอยู่ตรงนู้นเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะคะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์นะคะ พันธุ์ต่างๆเลยนะคะนี่ ตรงนี้เป็นสัตว์ป่านะคะ นี่ เราต้องรีบแยกกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าสัตว์ป่าเยอะมากเลยค่ะ น้องๆก็ดูนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างค่ะ มียีราฟนะคะ มียีราฟ มีเสือ มีสิงโต มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น ไดโนเสาร์ อันนี้ค่ะ นี่เป็นสัตว์ป่านะคะ นี่เราจะแยกไว้ซ้ายขวานะคะ นี่ไอตัวนี้ปล่อยให้มันวิ่งไปค่ะ นี่ไดโนเสาร์ นี่เป็นวัว นี่ไดโนเสาร์นะคะ พันธุ์ต่างๆเลย นี่ค่ะ ก็จะแยกไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยากมา มีส่วนร่วมด้วย นี่ค่ะ นี่เป็นสัตว์ป่าค่ะ มีช้าง นี่มีช้างหลายตัวด้วยค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นไดโนเสาร์นะคะ ให้น้องๆดูคร่าวๆเลย นี่ค่ะ ไดโนเสาร์ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสัตว์ป่า นี่ค่ะ สัตว์ป่า นี่ม้าลายตัวนี้สวยค่ะน้องๆ นี่ค่ะ ม้าลาย ยีราฟนะคะ แล้วก็มีพวก อะไรนะ สมเสร็จเหรอคะ นี่ม้าลาย ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังเหลืออีก เยอะแยะเลยนะคะ นี่มีวัว แล้วก็มีพี่ไดโนเสาร์ ม้าลาย สีน้ำเงิน ไดโนเสาร์นะคะ สีม่วงนะคะ นี่ ช้างมาอีกแล้ว ไดโนเสาร์ ยีราฟสีสวยนะคะ นี่ไงคะ อันนี้เสือ นี่ค่ะ ก็จะแยกไปอีกฝั่งนึงเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เสือนะคะ ก็จะแยกไว้สัตว์ป่านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่สิงโต เจ้าป่าเสือ นี่ค่ะ นี่ไดโนเสาร์ นี่ก็ไดโนเสาร์ค่ะ นี่เต็มเลยค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ นี่ แยกไว้นี่เป็นไดโนเสาร์นี่เป็นสัตว์ป่านะคะหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ